ก็สวัสดีครับ ตัวแคมเปญนะเมื่อกี้เรา จบ ตัว prologue แคมเปญไปแล้วนะครับ ของออก็จะจบ เนื้อเรื่องตรงที่ตัวทรอลเองก็หนีออกจากเกาะได้นะ แล้วก็มี Sea Witch นะ เป็น แม่มดแห่งทะเลนะ ทิ้งท้ายเรานิดนึงว่าเรายังไม่จบนะ เหมือนกับ จะมีอะไรบางอย่าง มาอยู่นะครับ ที่เราหลีกหนีไม่พ้นนะ แล้วมันก็หัวเราะฮือฮ่าฮ่าเราก็ล่องเรือหนีมานะ ก็น่าจะล่องเรือไปที่คาลิมดอร์นะครับ ก็จบตัวแคมเปญ prologue ของออฟไปนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มต้น แคมเปญถัดไปนะครับ เป็น Human Campaign นะ ชื่อแคมเปญว่า The Scourge of Lordaeron นะ ก็เข้ามาจะมีตัว Cinematic อยู่ด้วยนะครับ The Warning เดี๋ยวเราดูกัน ทำไมมีหิมะตกล่ะ อีกาอีกแล้วนะ The Prophet เรานะ บินมานะ อ๋อ มาที่เมืองนะ น่าจะเป็นเมืองของมนุษย์นะที่นี่
We've received reports that the orcs are regrouping.
เราได้รับ
Certainly the recent attacks against the internment camps are evidence enough.
report มาว่า พบออร์คเป็นกลุ่มๆนะ
Agreed. The Horde is on the move.
รวมกลุ่มกัน แล้ว
This is absurd.
ก็คือมนุษย์เนี่ย จะกังวลกับออร์ค
My nation will not stand by and watch as the Horde masses on our very doorstep.
มากนะ มีปัญหาอยู่กับออร์คเนี่ย
The orcs are not our primary concern here. How many times must I repeat myself?
วันนี้พูด
King Terenas,
จริงๆมีปัญหาอื่น
you must heed my warning.
มากมายนะไม่ใช่แค่ออร์คนะ อันนี้เป็นกษัตริย์
This plague that has gripped the Northlands could have dire ramifications.
ของทางมนุษย์นะ แล้วเกิดโรคระบาดเกิด
Plague?
ขึ้นนะ
You wizards are just being paranoid.
นี่น่าจะเป็นปัญหา อีกปัญหาหนึ่งที่ออกจากออร์คนะ ในสภามี การ
Let's keep all this in perspective.
อภิปรายกันนะครับ
Even if this plague does pose a threat to us, what are you proposing that we do?
ระหว่าง นั้น คิงก็มองเห็นนะว่าเอ๊ะมันมีตัวอะไรออกมา
It is simple. As I have said, the Kirin Tor are already prepared to place the villages under strict quarantine.
I will not institute quarantine without proof of your claims, Ambassador.
ไม่ยอมปิดกรุงเทพนะครับ
The people of Lordaeron have suffered enough without becoming prisoners in their own lands.
เพราะว่า ควรจะต้องมีหลักฐานมากกว่านี้นะ คิงบอกไม่โอเคนะในปิด แล้ว เหมือนเดิมครับอีกานะ The Prophet นะ คืนร่างแล้ว
Yet prisoners they are, good king.
ใช่
What is the meaning of this?
ราชา เขาเป็นนักโทษเท่านั้นเอง
Who are you?
นะ
Humanity is in peril.
แกคือใคร
The tides of darkness have come again, and the whole world is poised upon the brink of war.
สายน้ำ แห่งความมืดกลับมาอีกแล้ว
Enough of this! Guards, remove this madman.
ให้รปภ.
Hear me!
มาเอาตัวไปนะครับ
The only hope for your people is to travel west
เหมือนเดิมนะ Prophet จะพยายามที่
to the forgotten lands of Kalimdor.
จะบอกนะ
Travel west. Are you mad?
ให้
Old Ambassador,
ทุกคนสละ แผ่นดิน นี้นะครับแล้วไปที่
I don't know who you are or what you believe, but this is not the time for rambling prophets.
คาลิมดอร์นะ
Our lands are beset by conflict, but it shall be we who decide how best to protect our people, not you. Now, be gone!
I failed humanity once before,
เขาบอกว่าเขาเคยล้มเหลวมาแล้วครั้งหนึ่ง
and I will not do so again. If you cannot take up this cup, then I shall find another who will.
และจะไม่ให้ เกิดขึ้นอีก ถ้าทางนี้ไม่ยอมรับนะก็จะหาคนอื่นนะที่ไปจัดการเรื่องนี้แทนนะครับ คือจริงๆอ่ะ Prophet อ่ะจะพยายามบอกทุกคนนะให้รวมกลุ่มแล้วก็
The warning has been given.
ไปที่คาลิมดอร์นะนี่เขาบอกว่าเขาได้
Their fate is now their own.
เตือนแล้วนะ ตอนนี้ชะตากรรมเป็นของเขาเองแล้ว Prophet พยายามจะเตือนนะบอกว่าให้ รวมกลุ่มแล้วทุกคนต้องรวมคนไปที่คาลิมดอร์นะเพื่อภารกิจอะไรบางอย่าง แต่ต้องบอกว่า king ของ human นี่ค่อนข้างจะโอเคนะไม่เชื่อนะ แล้วก็ตั้งคำถามกลับไปนะ แถมยังบอกอีกว่า มันเป็นเรื่องของ human นะที่จะต้องตัดสินใจกันเองนะเหล่ามนุษย์ต้องตัดสินใจกันเองไม่ใช่เรื่องของ Prophet นะ ถ้ามองในมุมของเนื้อเรื่องอาจจะรู้สึกว่ามนุษย์ทำไมหัวแข็งนะ แต่จริงๆอ่ะ ผมว่าเป็นการตัดสินใจของผู้นำที่ดีมากเลยนะคืออยู่ๆคุณบินมาพูดอะไรก็ไม่รู้แล้วจะให้เราทำตามเหรอ ดูตลกตลกนะ สุดท้ายอีกาก็งอนนะครับ บอกว่าได้ส่งข้อความเตือนไปแล้วนะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของแกแล้ว แล้วก็เดินงอนหนีไปนะ เรามาเริ่มต้นในเรื่องของ Human กันดีกว่านะครับ ก็ chapter 1 นะ The Defense of ว่าอะไรวะ Strahnbrad นะ น่าจะเป็นชื่อของหมู่บ้านหรือชื่อของเมืองเลยนะ เข้าไปดูกัน โอ้เล่ายาวมากเลยนะ ก็คือจริงๆตัวมนุษย์เองเนี่ยจะมีปัญหากับออร์คนะครับ แล้วก็จะเหมือนเป็นปมอ่ะจะกลัวออร์คอยู่เนี่ยนะทั้งๆที่จริงๆมันมี โรคระบาดเกิดขึ้นแล้วนะครับยังเห็นใน cinematic เมื่อกี้นะ ในสภาจะมีแตกเป็นหลายเสียงนะว่าจะยังไงดีจัดการกับออร์คไหม มีข่าวว่าเจอ Orc รวมกลุ่มกันอยู่นะอะไรเงี้ย อีกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยนี่จะให้พูดกี่รอบวะเนี่ย มันมีโรคระบาดเกิดขึ้นแล้วนะจะเอายังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเรื่องของ Human กันดีกว่านะ น่าจะสนุก เป็นค่ายของทหารของ Human นะ อ๋อมาแล้วพระเอกของเรา
Welcome, Prince Arthas. The men and I are honored by your presence.
ดี ต้อนรับ Prince อาร์ทัส
Can the formalities, Uther. I'm not king yet. It's good to see you.
<laughs> You too, lad. I'm pleased that King Terenas sent you to help me.
Father still hopes your patience and experience might rub off on me.
Well, it is a father's right to dream, isn't it?
อูเทอร์ไล บิงเกอร์นี่เป็นอาจารย์ของอาร์ทัสอาร์ทัสที่เป็น
<laughs>
Prince อาร์ทัสนะ
Look, here's where we stand.
เขา เป็นลูกของกษัตริย์คน
Our scouts have confirmed that there is an orc encampment hidden somewhere over the next ridge.
เมื่อกี้
As I suspected.
It gets worse. They're preparing to attack the nearby village of Strahnbrad. As far as we know, the village is completely defenseless.
เป็นหมู่บ้านนะสตอมบลานะ คือ
I need to move against the Orcs' base immediately.
พาลาดินจะ มา
Can you handle Strahnbrad's defense on your own?
ปกป้อง จากออร์คนะ เขาบอกว่าเขาได้ report มาอย่างนั้นนะ
Of course, Uther. Don't worry about me.
Good. Meet me at the Orc camp once you've saved the village. Be careful, Arthas.
ทหารเฮด้วยนะ อูเทอร์นี่ก็เป็น Paladin นะ เป็นอาจารย์ของอาร์ทัสนะครับ โอเค Travel to Strahnbrad Arthas must survive นะ ให้ไปปกป้องหมู่บ้านนะ แล้วก็โอเคครับ เป็น Human unit ของ Human จะเห็นกันนะ เขาก็จะ แนะนำ
Justice shall be done.
unit ของ Human นะครับ เป็น Footman นะ ก็จะเป็นทหารราบ
Yes, my liege.
ที่เราเห็นนะคือ
What do you need?
Cinematic แรกอะที่สู้กับ Orc ก็คือตัวนี้แหละใช่ไหมชุดเกราะคุณไหม
Orders? Say the word.
แล้วก็แนะนำตัวของ Arthas นะครับ
Is there danger?
มีคลาสเป็น Paladin นะ ก็คือสำนัก Paladin นั่นแหละ มี primary strength เป็น primary attribute เป็น strength นะครับ ก็จะเป็นความแข็งแกร่ง Paladin นี้ค่อนข้างอึดนะ ความสามารถของ Paladin ก็จะมีเรื่องของการ heal นะ Holy Light เนี่ย heal 200 hit point แล้วก็ถ้าเป็นเลเวล2เลเวล3ก็เป็น400กับ600นะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างเยอะนะ heal เพื่อนทีนึงนี่ครึ่งหลอดอะแล้วก็อันที่2นี่น่ารำคาญมากเลยนะ เป็น skill ที่ <laughs> เป็นอมตะนะครับ Divine Shield นี่คือทำอะไรมันไม่ได้เลยนะ ทั้งเวทมนต์ทั้งการโจมตีด้วย Physical นะ ตีไม่ได้ 15 วิเลเวล1ถ้าเป็นเลเวล3 4 15 วิ มันก็จะวิ่งวนใส่เกราะวิ่งวนตีทุกคนได้อยู่นะครับน่ารำคาญมากนะ อีกอันนึงเป็นออร่านะครับ ลักษณะเป็นออร่าก็คือ คนที่อยู่ใกล้ชิดกับตัวฮีโร่ตัวนี้นะ จะได้พลังตัวนี้ไปด้วยนะครับ ก็ออร่าเลเวล1จะเพิ่มตัว armor นะครับ ตรงนี้ข้างล่างนะเกราะตรงนี้นะ ที่มีอยู่4เนี่ยนะเลเวล1เนี่ยเพิ่มให้ 1.5 นะครับ ทุกคนที่ล้อมรอบอาร์ทัสนะ เพราะฉะนั้น Footman ที่ก็จะได้ออร่าพวกนี้ไปด้วยทำให้ตัวมันค่อนข้างจะอึดนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็น 3 เพิ่มเป็น 4.5 ตามเลเวล ก็จริงๆ ถ้าถามว่าจำนวนของ armor ที่เพิ่มขึ้นมันโอเคไหมก็พอสมควรนะ ไม่ได้ถือว่าเยอะ แต่ก็ถือว่าเป็นออร่าที่ดีตัวหนึ่งในเกมเลยนะครับ เพราะดูดิมันมีอยู่ 4 ใช่ไหมเลเวล3ไม่ขึ้นไป 4.5 นะ แล้วก็ท่าสุดท้ายนี่ต้องบอกว่าเท่มากนะครับ เป็น Resurrection นะ Bring back to life นะครับ ดึงพันธมิตรของเรานะที่ตายไปนะครับ ขึ้นมา 6 ตัว แล้วก็มันจะมีวิธีการทำงานก็คือ 6 ตัวเนี่ย มันจะเลือกเอาตัวที่มันเก่งสุดอะตัวที่มัน tier สูงสุดอะก็ฟังดูเหมือน Paladin จะเก่งมากใช่ไหม
I'm here to help.
แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะจริงๆ โอเค เรามากลับมาที่ main quest เราดีกว่ามี optional quest 2 อัน แต่ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะ travel ไปก่อนนะครับ
For honor. Certainly.
ก่อนออกไปผจญโลกข้างนอก เดี๋ยวนะ เรามาดูก่อนว่า Holy Light มัน โอเค Hotkey คือตัว T นะครับ ต้องหัด ใช้ Hotkey กันด้วยนะครับทุกคน
A sound plan. Of course. A sound plan.
Holy Light นี่ นอกจากที่จะ heal เราเองแล้วเนี่ย สามารถ โจมตี
Of course.
Undead ได้ด้วยนะ ครับ
For honor. Certainly.
ยิงอย่างนี้เข้า Undead นี่
Certainly.
Welcome to our village.
A sound plan.
ผมมีปัญหากับแผนที่มากเลยนะ ผมจะวิ่ง ตรงไปตลอดเลยครับ
Of course.
เมื่อกี้ พูดถึง Holy Light นะ
For honor.
ถ้าจะใช้โจมตี Undead เนี่ย มันจะ ลดลงไปครึ่งหนึ่งนะ
Of course.
หมายถึงว่า
Help! Bandits are stealing our belongings!
Heh. We'll take their coin just like everyone else's.
พวกนี้เป็นผู้ร้ายนะ
Those bandits stole my ledger. Without it, I will lose my entire farm.
อ๋อ
Please, retrieve it from their camp.
โอเค
It would mean so much to us.
ฉันต้องช่วยพวกแกใช่ไหมเนี่ย เจอราร์ดก็ side quest นะ ให้ไป slay นะ slay นี่คือ
Certainly.
ไล่ล่านะครับ จัดการครับ ไอตัวเมแน็กนะ เมื่อกี้นะ The Bandit Lord นี่ที่ เจ้าแห่งโจร นะ
I'm here to help.
หัวหน้าโจรเลย
Is there danger?
เติมพลังก่อนนะ
For honor.
สบายมากเลยนะ การ heal นี่ human นี่จะเก่งมากเลยนะครับ
I stand for the light.
เทียบกับ Orc ที่เราเคยเล่นมาเมื่อกี้นะ ถ้าไม่ได้ Witch Doctor นะ หรือไม่ได้ item นะ ลำบากนะ แต่ถ้าเป็น human นี่คือ มีพลังของ
For honor.
Paladin อยู่
A sound plan.
Say your prayers.
โจมตีเป็น range เพราะนั้นเก็บมันก่อนเลยนะครับ ที่ผมพูดถึงการเอาไอ้ Holy Light ยัดใส่หน้า
Certainly.
Undead นะ มันจะ ลดลงครึ่งหนึ่งนะหมายถึงว่าถ้าเป็นการ heal 200 เนี่ย ถ้าโจมตี Undead มันจะเหลือ100นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เห็นไหมมันอธิบายอย่างนี้ บอก half damage โอเคเห็นไหม จะจัดการ damage ให้ครึ่งหนึ่งนะครับก็จะลดลงไป
Certainly.
เมื่อกี้เราได้มาแล้ว เราเลือกอันไหนดีนะ ผมขอเป็นออร่าดีกว่า นี่ จะให้ดูนะครับเห็นไหมมันบวก
What do you need?
1.5 นะ ทุกคนก็จะ แบบได้รับ
The light is my strength.
ความเมตตาของเราไปนะครับ
A sound plan. Of course.
ไป นั่นหมายความว่าทหารเราจะอึดขึ้นนะ
For honor.
แหมสุดยอดจริง ออร่า
Certainly. A sound plan. For honor.
นอกจากจะเป็น ตัวที่น่ารำคาญแล้วยังอึด ด้วยนะ
Of course. Of course.
On my way.
ทำ quest
Thank you for helping me.
เรียบร้อย
Please take this item.
ไหน item ไหน
Certainly.
แกให้ item อะไรฉันเนี่ย
A sound plan.
ไหนวะ
For honor.
อย่าบอกนะว่ามันคือ Potion of Mana อ๋อ Tome of Strength ได้ไปแล้วนะครับ
I stand for the light.
โอเค เมื่อกี้ที่มันวิ่งขึ้น มาก็คือมันเพิ่ม
The light is my strength.
Strength ให้เราไปเรียบร้อยแล้ว Strength นี่ยิ่งเพิ่มขึ้นเยอะๆนี่พลังชีวิตก็จะเพิ่มขึ้นเยอะๆนะครับ แล้วก็หลอดใหญ่หลอดยาวขึ้นแล้วก็
Is there danger?
ฟื้นได้เร็วขึ้น
Of course.
ก็ขึ้นไปดูข้างบนกัน
Save us!
He's escaping! Kill him!
Optional Quest น่าจะมีข้างบนมี Orc นะครับ
Damn, the attack has already begun. To arms, my brothers!
มี Orc จริงด้วย Blackrock Clan นะ
For honor.
ไม่ตายนะ เติมพลังไปเยอะๆพวกเรา
Say the word.
ตัวไหนที่โดนตีก็พาวิ่งหนีนะครับ มัน
I'm here to help.
Orc มันจะวิ่ง Orc มันจะเปลี่ยนการโจมตีเป็นตัวอื่นนะ
Orders?
เราจะได้เฉลี่ยไปนะ
The light is my strength.
นี่เนี่ย สับอีกทีนึงโป้งเรียบร้อย เติมพลังให้กันหน่อยนะจ๊ะ
Certainly.
ขึ้นข้างบนดีกว่าน่าจะ มี optional quest ให้
Of course. A sound plan.
ไอตัวเมื่อกี้คืออะไร โจรมันเยอะมากเลยนะ มันวิ่งเหยียบคนเลยนะ Orc นี่ก็เยอะมากเลยครับ
Feel my wrath.
ไล่ล่าคนนะ Orc เนี่ย ลืมบอก ถ้าตีกันอย่างเงี้ยให้มันมาตีฮีโร่เราดีกว่านะ
Certainly.
เพราะฮีโร่เรา ฟื้นพลังค่อนข้างเร็วนะ
For honor. Of course.
ดูข้างบนนี่มีอะไร เอา cutscene มาแล้วนะครับ
Haul these wretches off with the rest of them.
Slave Master นะ
Move 'em out!
เป็นพวกเดียวกับออร์คนั่นเองนะ จับคนไว้นะครับ
A sound plan.
อ๋อผมก็โดนออร์คไล่ตีนะ
Justice shall be done.
มันมีคนให้เราแค่นี้เหรอเนี่ย
Is there danger? A sound plan.
ผมลืมความเป็นจริงอีกอย่างหนึ่งนะ ไอ้ Holy Light เนี่ย มันเติมให้ตัวเองไม่ได้นะครับ นะด้วยความที่แบบ
I stand for the light.
Paladin มัน
For honor.
ประเภทคนประเภทที่มีความเมตตานะแม่งเติม ให้คนอื่นอย่างเดียวไม่เติมให้ตัวเอง
Of course. Certainly. A sound plan.
ตีมัน
Of course.
งั้นเอาเปลี่ยน กลยุทธ์ดีกว่า
Justice shall be done.
เอาทหารเราไปตีนะ เดี๋ยวเราเติมพลังเอง
I'm here to help.
เออไม่ทันไม่ทัน ทันไหม
For honor.
ปึ๊บเรียบร้อยครับ
Certainly. Of course.
Cooldown มันค่อน ข้างเร็วนะ
Yes, my liege. Aye, my lord.
Cooldown ก็คือการกลับมาใช้พลังได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
Certainly.
ต้อง บอกคิวได้แบบมันมากเลย
What do you need? Right.
มองว่าจริงๆอาทัสเนี่ยควรจะอัพให้มันมีมานาเยอะๆ
For honor. A sound plan.
ไงต่อเนี่ย
Certainly.
อ๋อ เราจะต้องไปที่หมู่บ้าน
Bless you, Prince Arthas.
But what about the others who were taken away?
อ้าว
Don't worry, son.
โดนจับไปด้วยเหรอ
We'll find them and bring them home safe.
หล่อจริงๆ
Prince Arthas, Lord Uther needs you at the Orc encampment immediately.
อ้าวเธออยากได้ตัว อาทัสตอนนี้เลยนะครับ
Never a dull moment. Let's get moving.
โอเค จบตัวแคมเปญ chapter 1 นะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ chapter 2 นะครับ